ดูไซส์ครับ สวัสดีครับ NK สายล่าครับ วันนี้พามาออกหมาย ยิงปลาครับ มาเปิดคลิปกันบนต้นไม้ครับ เพราะว่ามาถึงเนาะก็เลยมาดูหมาย เมื่อวานฝนตกครับ ก็เลย พามาออกล่ายิงปลาครับ เป็นบ่อครับหมายนี้ เคยมายิงหลายรอบแล้วล่ะ อันนี้ก็มาเย็นแล้วครับ หลังเลิกงานพอดี วันนี้เลิกงานไวก็เลยลองมาเฝ้าดูสักหน่อยครับ ว่าจะมีปลาไหม มีครับปลาช่อนขึ้นอยู่แต่ตัวไม่ใหญ่เนาะ ต้องหาไซส์หน่อยครับ วันนี้มา หาดูไซส์ปลาใหญ่ๆหน่อย มันจะมีรอยไหมเอ่ย เดี๋ยวรอติดตามชมกันครับ เผื่อจะพบเจอ ไซส์ที่สวย โอเคครับรอติดตามชมครับ ยิงไปแล้วครับ ปลาช่อนครับโดนครับ วิ่งครับสายวิ่ง ไม่ได้กดกล้องกดกล้องไม่ทันครับ นึกว่าไม่โดนด้วย ถูไซส์ครับ เข้ากลางตัวครับปลาช่อน ไซส์เอาเรื่องอยู่นะครับไซส์พอได้อยู่ ขึ้นลอยน้ำอยู่ครับ มองนึกว่าไซส์ไม่ใหญ่ แต่ไม่ได้คลิปกด กดถ่ายไม่ทันครับมา เสียเลย ปลามันขึ้นครับขึ้นไวครับ นี่ครับ หนูก็เกือบหลุดเหมือนกัน ดูครับเกือบหลุด ดูครับเข้าคีบครับดู สายปลา เกือบหลุดครับดูฉีกหลังหน่อยหนึ่ง ช่อนครับ อืมดูครับสายปลา แต่เสียดายครับไม่ได้กด ถ่ายตอน ยิงเนาะก็เลย ไม่มีคลิปตอนยิงครับแต่ก็ นี่ครับถือว่าได้แต้มเนาะ ดูหัวหัวใหญ่ครับแต่ตัวก็สมส่วนนะครับตัวปลาตัวปลา เอาเรื่องอยู่ครับตัวนี้ แม่เสียดายผมไม่ได้กดถ่ายตอน ตอนยิงครับปลามันขึ้นบริเวณนี้ นี่ ขึ้น พอเห็นเห็นพอดีเลยก็รีบยิงก่อนกลัวมันลงไวครับ นี่ครับอ่ะ สาย ได้แต้มอยู่ครับ กดปลาก่อนครับ ลองโยนไปเลย ไม่ได้เอาถุงมาใส่ครับ เหลือไปแล้ว เสียดายจังเลยไม่มีช็อต ตอนยิงครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากชมคลิป ต่อครับไปเรื่อยครับ เดี๋ยวรอชมครับว่าจะมีแต้มต่อไปหรือเปล่า จะพยายามกดถ่ายช็อตยิงให้ได้ครับ ครับ คลิปนี้ผมก็จะว่าจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากคลิปไว้เท่านี้เนาะเพราะว่า เดี๋ยวมีธุระอีกครับตอนเย็นแล้ว จะ ไป ทำธุระเนาะก็ คลิปนี้ก็จะไว้เท่านี้ครับคือว่ามาก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับ ก็ได้ยิงไปสองที เป็นปลานิลทีแรกเนาะแต่ยิงไม่โดนครับ ไม่รู้เป็นไรยิงไม่ถูกนะทีที่สองก็ยิงปลาช่อนครับแต่ไม่ได้กดถ่ายคลิปอีกอ่า เสียดายจังเลยช็อตยิงไม่ได้ถ่ายไว้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานข้างล่างกันครับ ครับสรุปผลงานนะครับวันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มครับ มาถึงบ้านแล้วนี่ครับผม ปลาช่อนครับ ไซส์สวยอยู่นะครับ เทียบกับแขนผม นะครับ เล็กกว่าหน่อยหนึ่งครับเล็กกว่าแขนหน่อยหนึ่งแต่ก็ ถือว่าสวยงามครับมินิครับ มินิตัวนี้ เริ่มทำผลงานแล้วครับ แต่ก็ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง NK สายล่าครับ เห็นมันขึ้นหลายรอบแล้วจะยิงไม่โดนมัน มันขึ้นไวลงไวด้วยครับ วันนี้ เหมือนว่าฝนตก ตอน กลางคืนนะครับ แล้วมันก็ขึ้นไม่ระแวงเนาะลองไปเฝ้าดูก็ มันก็ขึ้นให้ยิงจริงครับ โอเคครับ ยังไงก็ได้แต้มหนึ่งแต้มเนาะยังไงก็ฝากติดตามช่อง NK สายล่าด้วยนะครับ ถึงจะไม่มีช็อตยิงแต่ก็คลิปต่อๆไปก็จะพยายามให้มีช็อตยิงเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ